โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox ใน map Creatures of Sonaria นะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำ mission กันต่อเป็น mission ของ Yenyasha นะ เป็น mission ที่ผมเหลือ mission สุดท้ายแล้วแหละสำหรับของผมเองนะครับ โอเคและนี่ก็คือตัว Yenyasha ที่ผมขาดอยู่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ quest มี4 quest นั่นเอง quest แรกนะครับก็คือให้เรานะครับมีประสบการณ์ในฤดูฝนนะครับ1ช่วงนะครับผมก็คือให้เราเล่นในฤดูฝน1ครั้งนะครับแล้วก็ต่อไป quest ที่2นะครับก็คือให้เรานะครับกินสาหร่ายทะเลนะครับผมโดยใช้ตัวที่มันมี semi aquatic นะครับส่วน quest ที่3นะครับก็คือให้เราเดินทางทางน้ำนะครับ 15,000 กิโลเมตรเนาะ quest นี้ผมเดินทางไปแค่ 5,000 เองเดี๋ยวไปเดินทางกันเพิ่มกันต่อส่วน quest สุดท้ายนะครับก็คือให้เรานะครับสร้างรังนะครับด้วยตัวที่มี semi aquatic นะครับก็ซึ่งอันเนี้ยผมเคยสร้างแล้วนะโดยใช้ตัวมูนิวนะครับถ้าสังเกตเมื่อคลิปที่ผ่านมาผมเคยใช้ตัวมูนิวในการสร้างรังนะแต่ในที่นี้ผมมีมูนิวอยู่แล้วไงนี่มูนิวที่ตัวเต็มวัยอยู่แล้วจะรออะไรครับก็ไปลุยกันเลยโอเคตอนนี้เราก็ลงมาที่ map ใดแบบหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยเราต้องไปว่ายน้ำทางน้ำนะครับตอนนี้เราต้องไปหาน้ำก่อนฉะนั้นเราไปหาบ่อน้ำตรงนี้ดีกว่าแม่น้ำใหญ่อย่างนี้ลงไปเลยจ้า โอ้เมื่อเราลงมาแล้ว มีชีวิตชีวามากขึ้นว่ะใต้น้ำผมลืมบอกไปว่าแต่ตัวมูนิวมันกินพืชไม่ได้นะครับเนี่ยสาหร่ายอยู่เนี่ยแต่ผมกินไม่ได้เพราะตัวมูนิวมันใช้ผ่าน quest ที่2ไม่ได้มันกินพืชไม่ได้ไงฉะนั้นผมใช้ตัวมูนิวว่ายน้ำไปก่อนเดี๋ยวผมหาสัตว์กินพืชมาทีหลังแต่ตัวที่ควรใช้มันเป็นไอตัวเล็กๆอะร้องเสียงน่ารักน่ารักหน่อยอะเนี่ยสาหร่ายผมกินไม่ได้ได้แค่มองผ่าน ไม่ <laughs> เป็นไรเอาตัวมูนิวว่ายไปก่อนเดี๋ยวว่ายครบเดี๋ยวผมค่อยเอาตัวน้อนมานะโอเคแล้วเราก็ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ไงเสร็จละ 15,000 ก็ quest ของการเดินทางน้ำเนี่ยเราก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยเนาะต่อไปเราต้องไปหาตัวที่มันกินสาหร่ายได้นะไหนดูซิตู้น้ำเราไม่มีตัวเราก็ต้องไปดูตู้น้ำนี่ไงตัวที่ชื่อว่ามินาวิเหรอมินาวายมินาวิโอเคแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลย85 เห็ดลุยกันเลยตัวแรกออกเลยคือจบได้ตัวอะไรมาก็ได้เพราะเราไม่ค่อยได้สุ่มตัวนี้อยู่แล้ว ตัวแกะน่ารักน่ารักอยู่ตัวนี้แต่มันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการรออะไรอ่ะเปิดมับค่อย โอ้โหตัวมันมีเยอะแยะมากเลยนะเฮ้ยดูดิตัวมันอย่างเยอะมันไงซ้ำๆมาตัวเจ็บก็ได้อะไรก็ได้มาเถอะเฮ้ยเอาอันนี้ได้อยู่ถึงไม่ใช่ตัวที่เราต้องการอ่ะแต่มันก็ยังได้อยู่เพราะเรายังไม่มีไงไปตัวนี้เหรอไทโบรอสเอ้ยไทโบรอสผมยังไม่มีโอเคได้อยู่ถึงเห็ดผมจะเยอะแต่ว่าสุ่มตู้นี่แทบจะไม่มีตัวเล่นเลยมับค่อยไม่ออกเอ้ยแต่ตัวนี้เรายังไม่มีโอเคมันถือว่าเราเป็นการปลดล็อกไปอะนะมันต้องมาแล้วฮึบ
Brand new.
ยังจะซ้ำอีกนะนี่ครับผมต้องการแค่ตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้เลยไอตัวไอ้ด้านบนนี่ออกมาบ่อยนะแต่ด้านล่างที่ลงมานิดนึงนี้ไม่ออกเลยขอได้ไหมล่ะแล้วก็รู้จักกันมานานนะเราจะขอไปอีกสักปัดเดียวอะไร หมดไปเยอะแล้วตู้ที่มีคนหมดนี้หมดไปเยอะละ part ก่อนๆมันยังเปิดได้ง่ายขนาดนี้ทำไม part นี้แม่งเปิดยากยากมีคนเคยกล่าวไว้ว่ามุมขวาล่างคือสิ่งที่โชคดีที่สุดฉะนั้นเราก็กดไปแล้วไม่มุมขวาล่างหรือมุมซ้ายล่างนะว่าเมื่อกี้เราถือว่าเป็นมุมขวาล่างแล้วปั๊บโอ้โห ใกล้ๆกันเลยซ้ำอ่ะมันก็ใกล้กันเลยอ่ะด้านล่างเนี่ยอยู่แค่ข้างล่างขวาล่างถือว่าได้อยู่ถือว่าใกล้เคียงถ้าซ้ายล่างอ่ะขวาล่างใกล้เคียงแล้วถ้าเป็นซ้ายล่างมับเขาให้ ซ้ายล่างมาเลยครับพี่น้องหมดไปเท่าไหร่วะน่ะไม่สนใจละเราได้มาแล้วหยิบนั้นออกมานั่นละจงออกมาแล้วเจ้าตัวน้อยน่ารัก เสียงมันต้องอย่างนี้ตัวอย่างเงี้ยไปเลยลงดิ่งสู่พระสุภาแล้วไปหาสาหร่ายกินกันเถอะได้มาแล้วหมดไปอย่างเยอะรู้ไหมฉันหมดกับแกไปอย่างเยอะเลยนะเนี่ยฉะนั้นแกต้องทำให้เราเสร็จ quest นี่ไงสาหร่ายเจอแล้วไปกินให้อร่อยนะโอเคผ่าน quest เป็นที่เรียบร้อยโอ้โห มันมาเสียต้องเสียเห็ดเนี่ยแหละเสียอย่างเยอะโอ้โห ถ้าเราไม่พลาดต้องสุ่มเห็ดนะป่านนี้เราสบายเลยอ่ะเนี่ยถ้าเราเล่นตัวมินาวินี่ก็จบแล้วทำผ่านได้ทุก quest เลยนะไม่จำเป็นต้องไปเล่นตัวมุนเดียวเหมือนผมอะโอเคเดี๋ยวไปรีวิวตัวกันเลยดีกว่าตัวของ Yenyasha นะโอเคแล้วเราก็ได้ตัว Yenyasha มาแล้วแต่ตัว Yenyasha มันวิ่งไวเลยใช้ได้เลยใช้ได้เลยเป็นตัวสัตว์ที่กินแค่พืชไม่กินเนื้อละก็ได้อยู่ quest หนึ่งกับ quest สุดท้ายไม่ได้รีวิวเพราะว่าผมทำเสร็จแล้วไงแบบว่าระหว่างเล่นอ่ะ ถือว่าไม่ได้รีวิวนะ I am a Valkyrie Healer ทำไมเนื้อมันเยอะจังอ่ะมันไปสู้กับใครมาวะน่ะมันซากศพชัดๆซากอย่างเยอะเลยอยู่ไหนกันอยู่นี่ อุ้ยไม่ sorry ขอโทษทีเผลอไปกัดขอโทษนะเผลอกัดน่ะตอนนี้คนไทยอย่างเยอะมาอยู่กันรวมตัวกันตรงนี้เหรอแต่ซากเนื้อตรงนั้นมันบ่งบอกถึงอารยธรรมอันแสนโหดร้ายมากเลยนะเนี่ย <laughs> มันมีการต่อสู้เกิดขึ้นก็ตัว Yenyasha ตอนโตก็เป็นตัวแบบประมาณนี้นะ ก็ได้อยู่แล้ว น่ารักดีแต่เราตัวตอนแต่เรายังตัวเล็กอยู่ไง ก็ไม่เป็นไรแต่นี่ก็โตแล้ว ตอนโตก็โอเคอีกแบบเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะล่าเราเหรอเฮ้ยมันบินมาแปลกๆดูมันดูมันดูมันไม่เอาน่าไม่เอาน่ากำลังจะปิดคลิปเลยไม่เอาน่าตามมาอย่างน่ากลัว เอาดิเรามี Valkyrie Healer อยู่นะนั่นไงกู กูว่าละจะทำอะไรไอ้วันนี้โอ้ยตัวเราตั้งแต่มันไล่แล้วไม่คิดว่ามันจะมาแค่ตอนแรกก็เอะใจสักพักมันเอาจริงอร่อยดีเลยอร่อยเหาะเลยดิโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Yenyasha นะก็หากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ถือว่ามันเป็น quest สุดท้ายแล้วที่ผมรีวิวเรียบร้อยแล้วแหละนะสำหรับอีเวนต์ในตอนนี้เนาะนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย